รายได้คุณจะเพิ่มเป็น สิบ เท่า แค่คุณเข้าใจวิธีการบริหารจัดการเวลา วันนี้ครับ Invest Tomorrow นำกฎ ห้า ข้อง่ายๆนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของการบริหารเวลาครับ ใครที่บริหารเวลาได้ดีที่สุดครับ คนนั้นมีโอกาสนะในการจะสร้างรายได้เพิ่มมากที่สุดเช่นกันครับ สำหรับเนื้อหาในครั้งนี้ครับ เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ จากในหนังสือที่มีชื่อว่าจัดสรรเวลาดีมีรายได้เพิ่ม สิบ เท่านะครับ และแน่นอนครับ ถ้าท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวทางแอดมินทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านก็จะสามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ เอาละครับ สำหรับในส่วนของกฎ ห้า ข้อในการบริหารเวลาแบบง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้มีอะไรบ้างนะครับ กฎข้อที่หนึ่งครับ อย่าเสียดายเรื่องของการลงทุนทุกด้านเพื่อเวลานะครับ เพื่อสร้างเวลานะ กฎข้อที่สองครับ ยึดผลสำเร็จต่อหนึ่งหน่วยเวลาเป็นหลักนะฮะ กฎข้อที่สามครับ ไม่เป็นคนดีเกินความจำเป็น กฎข้อที่สี่ครับ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่ถนัด สิ่งที่ถนัด และสิ่งที่ทำเงินได้ก่อน และกฎข้อสุดท้ายครับ ก็คือกำหนดตารางเวลาหลวมๆตามใจตัวเอง เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันครับในแต่ละข้อสำหรับในกฎข้อที่หนึ่งนะฮะ อย่าเสียดายการลงทุนทุกด้านเพื่อสร้างเวลานะครับ เพราะเวลาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่เพียงว่าถ้าเรามีแค่เวลาแต่เราไม่สามารถเผชิญกับปัญหาอะไรอะไรที่สามารถแก้ไขได้โดยง่ายนะครับ ทางผู้เขียนครับคุณคาซึโยะนะครับ ก็บอกว่าถ้ามองไปในแง่ของการลงทุน เราจะไม่เสียดายการลงทุนเพื่อเพิ่มเวลา และถ้าเพิ่มเวลาได้การนำทรัพยากรที่ลงทุนกลับขึ้นมาก็จะไม่ใช่เรื่องยาก โดยการลงทุนครับที่คุณคาซึยะกล่าวถึงก็คือ เอ่อ การลงทุน ห้า ด้านนะครับ โดยการซึ่งเป็นเครื่องมือในการที่จะ เอ่อ เพิ่มสมรรถภาพทางกาย การเปลี่ยนแปลงความรู้ และก็ในเชิงของเทคนิคนะครับ อย่างแรกก็คือลงทุนในเครื่องมือ หมายถึงเครื่องมือเครื่องไม้นะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ เช่นสมุดบันทึกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อปมือถือนะครับ เอ่อ รถยนต์ เอ่อ อุปกรณ์สื่อสารนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินต่างๆ อันนี้เป็นการลงทุนในเครื่องมือนะครับ การลงทุนที่สองครับ ก็คือการลงทุนในเรื่องของตัวสมรรถภาพทางกายนะครับ นั่นก็คือการที่เราต้องมีความแข็งแรงนะ ไม่เจ็บป่วยนะครับ ยิ่งเราป่วยน้อยเท่าไหร่ครับ เราก็จะยิ่งมีเวลามากขึ้นนะครับ นึกถึงภาพง่ายๆ เวลาเราป่วยครับ ประสิทธิภาพในการทำงานเราก็จะลดลง แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นครับ การออกกำลังกายให้แข็งแรงเหล่านี้ครับ เป็นการลงทุนกับเวลาเพื่ออนาคตนะฮะ แล้วก็การลงทุนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครับ คือการลองเปลี่ยนการดำเนินชีวิตโดยการยอมรับความเสี่ยงมากขึ้น แม้สภาวะที่เป็นอยู่เราจะดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าลองเปลี่ยนให้มันดีกว่าเดิม และแม้จะลำบากในช่วงต้นนะครับแต่ก็จะช่วยขยายเวลาให้เราได้มากขึ้นครับเช่นลดการเล่น Facebook การติดโซเชียลต่างๆนะครับตื่นมาตื่นเช้าให้เร็วขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเราก็ได้มีเวลามากขึ้นนะฮะ ส่วนต่อมาครับก็คือการลงทุนทางด้านความรู้คือการหาความรู้ของเรานั้นครับไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องไรก็ตามนะครับเช่นเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับการหาความรู้เกี่ยวกับลดน้ำหนักการหาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนโดยการฟัง Invest Tomorrow นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะช่วยเพิ่มความรู้ให้กับท่านนะครับ และสุดท้ายก็คือการลงทุนทางด้านเรื่องของตัวเทคนิคนะครับ การลงทุนเรื่องนี้ครับเป็นการขอความช่วยเหลือจากกลุ่มอาชีพกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับ นั่นก็คือขอแรงคนอื่นช่วยทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะครับเช่นจ้างเทรนเนอร์รับจ้างที่ปรึกษาต่างๆนะครับ นี่ก็คือแนวทางนะที่หนึ่งครับอย่าเสียเวลาในการที่ลงทุนเพื่อให้ได้เวลากลับคืนมานะครับ ลงทุนข้อที่สองครับก็คือยึดผลสำเร็จต่อหนึ่งหน่วยเวลาเป็นหลักเป็นยังไงนะครับ กฎข้อนี้ครับก็คือการที่เราต้องตระหนักถึงรายได้แล้วก็รายจ่ายของเรานะครับโดยคุณคาซึโยะเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เราคิดต่อหน่วยชั่วโมงนะโดยเฉพาะในการฝึกนิสัยหารด้วยทุกอย่างตั้งราคาและก็ค่าใช้จ่ายด้วยจำนวนต่อชั่วโมงนะครับ ทั้งรายได้ต่อชั่วโมงมาที่เราหาได้นะครับแล้วก็รายจ่ายต่อชั่วโมงที่เราต้องเสียไปเช่น หากเราหารายได้ต่อชั่วโมงของเราเนี่ยมากกว่ารายจ่ายด้านการบริการต่อชั่วโมงแสดงว่า เราเนี่ยสามารถบริหารได้นะครับการเปรียบเทียบรายได้สุทธิกับรายจ่ายของการบริการนั้นๆครับต่อหน่วยชั่วโมงครับจะทำให้เราประเมิน ตัวเองได้ว่านะครับ จะสามารถลงทุนซื้อบริการ แบบไหนได้นะนอกจากนี้ครับเราก็ควรคำนวณ ผลสำเร็จต่อชั่วโมงด้วยนะครับเพื่อรักษาสมดุลของรายได้และก็สิ่งที่จะได้รับในอนาคตนะครับ คุณคาซึโยะก็ยังยกตัวอย่างงานเลี้ยงนะครับหากเราไม่ได้ รู้ว่าไปร่วมงานก็จะเกิดผลดีอะไรบ้าง การไปร่วมงานเลี้ยงจะกลายเป็นการแค่ขโมยเวลาไปหรือเปล่านะครับแต่หากคุณ คิดคำนวณแล้วว่าไปร่วมงานเลี้ยงเป็นความจำเป็นนะครับเราก็ต้องมีการกำหนดกรอบให้แน่นอนครับและก็แบ่งเวลาเพื่อ งานเลี้ยง ไว้ให้นานแค่ไหนนะครับเพราะการใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองโดยไม่กำหนดขอบเขตจะทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เช่นกันนะครับ และกฎข้อที่สามครับ ไม่เป็นคนดีเกินความจำเป็นหมายความว่าไงครับ คุณคาซึโยะเนี่ยก็กล่าวไปว่านะครับการเป็นคนดีมากเกินไปเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ เพราะการ เป็นคนใจกว้างกับคนอื่นจะค่อยๆขโมยเวลาของเราไปเรื่อยๆทีละน้อยทีละนิดนะครับโดยเฉพาะคนที่ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นจึงมักถูกคนอื่นใช้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือการถูกเบียดเบียนเวลาไปโดยที่ ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยนะครับ แต่ใช้เวลาเราไป เป็นคนเลวนะครับ จึงจัดสรรเวลาได้ดีนะครับ เพียงแค่เรารู้จักการปฏิเสธบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เราประเมินแล้วว่าเราไม่ได้รับผลตอบแทนที่ชัดเจนกับเวลาที่เสียไปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ เราก็ต้องรู้จักในการที่จะต้องปฏิเสธด้วยนะครับ คิดคำนวณให้ดีเนาะนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ใช่บอกว่าเป็นคนเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเนาะนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันต้อง balance กันด้วยนะครับ คือดีมากไปเราก็ไม่ได้ประโยชน์เราก็โดนเอาเปรียบนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกฎข้อที่สี่ครับ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยากทำสิ่งที่ถนัดและสิ่งที่ทำเงินได้ก่อนนะครับ กฎข้อนี้ครับคุณคัตสึโยะเนี่ยก็แนะนำว่าเราควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราอยากทำและสิ่งที่ถนัดก่อนนะครับ เพราะหากเป็นสิ่งที่เราอยากทำจะทำให้เราลงมือทำโดยไม่ลังเล ส่งผลให้เราได้รับผลตอบแทนและก็ค่าตอบแทนที่ราบรื่นนะครับ แต่ทางตรงข้ามกันครับ การที่เราทำโดยที่ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ทำไม่ถนัดนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุผลจากการที่ไม่อยากทำนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ คุณคาซึโยะเองก็แนะนำให้ อ่าคือการไม่ฝืนทำสิ่งที่ไม่ถนัดนะครับ เพราะเราเนี่ยเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ แม้จะมีเรื่องหลายหลายเสียงบอกว่าควรพยายามทำแต่มันไม่ใช่ มันก็คงต้องบอกไม่ใช่นะครับ เอาโฟกัสสิ่งที่เราถนัดก่อน สิ่งที่เราอยากทำก่อน และที่สำคัญครับสิ่งนั้นต้องทำแล้วได้ผลตอบแทนก่อนนะครับ และกฎข้อสุดท้ายนะครับ กฎข้อที่ห้านะครับ ถ้าอยากมีรายได้มากขึ้นเป็นสิบเท่า แนะนำว่าให้ทำตารางแบบหลวมๆตามใจตัวเองนะครับ ความผิดพลาดของคนที่บริหารเวลาไม่เป็นก็คือการตั้งเวลาจนแน่นไปหมดนะ ก็คือโหเต็มไปหมดเลยงานแน่นไปหมดเลยนะ โดยไม่เผื่อเวลาว่างระหว่างงานแต่ละงานนะ ซึ่งตารางเวลาเนี่ยที่จัดไว้แน่นๆเนี่ย จะดีเฉพาะช่วงสั้นๆ แต่ในระยะยาวแล้วจะนำไปสู่ความล้มเหลวนะครับ สิ่งสำคัญของการจัดตารางเวลาก็คือ ต้องเผื่อเวลาระหว่างแต่ละแผนไว้พอประมาณนะครับ โดยหนึ่งวันครับเราก็ควรใส่งานสักประมาณ สามถึงสี่ รายการก็เพียงพอแล้วนะฮะซึ่งการจัดตารางหลวมๆครับจะทำให้เราดึง ประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากกว่านะครับและนี่ก็คือแนวทางนะครับกฎ ห้า ข้อนะครับที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้นะครับ ใครสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดีนะครับ คนนั้นก็มีเวลาในการจะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น และมีอิสรภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ การลงทุนอย่างหนึ่งครับก็คือการลงทุนทางด้านความรู้ครับ วันนี้ท่านอาจจะฟัง ในส่วนของ Invest Tomorrow ท่านอาจจะขับรถไปนะครับ ฟังความรู้ไปก่อนนอนท่านอาจจะฟังคลิปนี้ ท่านก็ได้ความรู้ไปตื่นเช้าขึ้นมาท่านได้ฟังนะครับ ตอนเที่ยงท่านก็อาจจะฟังไปนี่คือการเพิ่มพูนความรู้เพื่อที่จะ สร้างเวลาของท่านในอนาคตนะครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าครับ เรามาร่วมลงทุนไปด้วยกันครับ ลงทุนทางด้านความรู้ ลงทุนทางด้านเงิน ลงทุนด้านสิ่งต่างๆ เพื่ออนาคตทางด้านการเงินที่ดีขึ้นของพวกเราไปด้วยกันครับ และฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ